มาเจอกันอีกหนึ่งวิดีโอนะคะ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่จริงๆ เอามาใช้กับตัวเอง เอามาใช้ด้วยการที่ทุกครั้งชีวิตมนุษย์เนาะ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี วันหนึ่งอาจจะเจอเรื่องดีๆ แล้วก็ในวันหนึ่งแน่นอนมันจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามา หรือในวันหนึ่งมีเรื่องไม่ดีแม่งเต็มเลย แต่มีเรื่องดีหนึ่งวัน มันเรื่องจริง แต่เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นว่าเราอยู่กับมันได้ อยู่กับมันมีความสุข แต่บางครั้งปัญหามันชอบเข้ามาพร้อมๆ กัน ปัญหามันชอบเข้ามาด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยจัง เศร้าจัง แต่หน่อยอยากให้ทุกคนกลับไปคิด กลับไปคิดว่าปัญหาที่มันเข้ามา มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นหรอกบนโลกใบนี้ พลังของจักรวาล หรืออะไรที่หลายคนอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่หน่อยยังมีความเชื่อว่า เพราะเรายังอ่อนแออยู่ เพราะชีวิตเรายังอ่อนแอ เมื่อไหร่ที่เรายังอ่อนแออยู่ เขามองเห็นบางสิ่งบางอย่าง มันรู้ว่าเรากำลังอ่อนแอ มันก็เอาเรื่องนั้นน่ะมาให้เรา ให้เราปัญหาแบบนั้นน่ะเอามาให้เรา หน่อยไม่รู้ปัญหาแต่ละคนเจอปัญหาแบบไหน แต่ละคนเจอปัญหาแตกต่างกันแน่นอน หรือปัญหาที่คล้ายกัน แต่แน่นอนมีสิ่งหนึ่งที่เราจะผ่านมันได้ พยายามกลับไปคิดนะคะ หน่อยก็ใช้อันนี้แหละว่า อ๋อ ปัญหาที่เข้ามา เพราะเขาอยากให้เราแก้ เขาอยากสอนให้เราแข็งแรงกับปัญหาเนี้ย พอในอนาคตเราอาจจะเจอปัญหาแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่เราเคยแก้มันแล้ว เราเคยผ่านมันแล้ว หลายๆคนที่อายุยังน้อยๆ อายุยัง 30 ต้นๆ 40 ต้นๆ ที่กำลังเดินทางสายเนี่ย หน่อยเดินทางสายฝอเนาะ หน่อยก็เป็นแอดมินของสายฝอ เป็นทำเว็บไซต์ Bangkok Life Partner พยายามพูดหลายครั้งแหละ แต่ก็เลยอยากทำคลิปนี้เอาไว้ให้กำลังใจกับคนหลายๆ คนที่กำลังท้อ กำลังรู้สึกว่าวันนี้เจอปัญหาอะไร มันจะผ่านไปได้ และปัญหานั้นน่ะ มันเข้ามาทำให้คุณแข็งแรง เอาปัญหาต้องแก้ได้ค่ะ ทุกคนแก้ได้แหละ มันอาจจะช้าหรือเร็ว แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แต่ปัญหานั้นน่ะ มันจะทำให้คุณแข็งแรง เชื่อหน่อยเถอะ แล้วคุณจะรู้สึกว้าวกับปัญหา ในอนาคตคุณจะนั่งยิ้มกับปัญหาที่มันเข้ามา แล้วคุณจะขอบคุณปัญหาด้วยซ้ำ ขอบคุณทุกอย่างที่คุณได้เจอ วันนี้ก็กลับไปคิดนะคะ คนที่มีปัญหาอยู่ พูดบอกตัวเอง บอกตัวเองว่า เพราะเรายังอ่อนแออยู่ไง ปัญหามันเลยเข้ามาเพื่อให้เราแข็งแรง อาจจะไม่ร่างกายนะคะ เขาหมายถึงจิตใจ ทำให้จิตใจเราแข็งแรง ทำให้เรามีสติ เพราะเมื่อเราผ่านไปได้ ปัญหาที่มันจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง มันจะง่ายเนาะ เขาก็มาทดสอบเรา มา เขาเรียกไม่ทดสอบสิ มาเป็นครูให้เรา คิดแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดี Have a good day ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย